เอาไข่มันมาเพาะเองเหรอ
ไม่ได้ถอยเอามาจะเอาลูกมาจากแม่มันฟักแล้ว
อ๋อเอาลูกมันมาจากแม่แล้วมาเลี้ยงเองแม่มันเลี้ยงไม่ได้
แม่มันเลี้ยงแม่มันตายมันหน้าหนาว
อ๋อแม่เลี้ยงแล้วตายก็เอามา
เรามากกโดยใช้ไฟเนี่ยไฟกกใช้ฟ้ากกเอาใช้หลอดแสงเทียน60
อ๋อ
วัตต์ หลอดไฟฟ้า60 วัตต์กก ให้มันแข็งแรง
แล้วกี่วันถึงจะเอาออกได้นี่
ประมาณเดือน
เดือนหนึ่ง อ๋อเดือนหนึ่งหนูถึงจะเห็นเดือนเห็นตะวัน ตอนนี้หนูอนุบาลอยู่ในคอกก่อน น่ารักจังเลย สายพันธุ์พม่าบ่เหลิม พม่าทั้งนั้นเลยนี่ไหนดูสิขอจับหน่อยสิ น่ารักจัง อนุบาลไก่แม่เลี้ยงไม่ได้แม่เลี้ยงแล้วตาย ต้องเอามาอนุบาล10 มื้อวะที่นี่
ไปมัน10 วัน
10 วันเนาะ10 วันมันก็โตเนาะ
แข็งแรง
นี่
มันกินอาหารตลอด24 ชั่วโมงอะ เราจะเอาอาหารให้ทุกตลอดกินตลอด อยู่กับแม่อยู่กับธรรมชาติมันอยู่ไม่ได้มันตาย
อนุบาลไก่ อันนี้คือไฟนี้ให้อบอุ่น
อุ่นใช้แสงไฟ
ให้กินหัวอาหารเหรอ
หาลูกเจี๊ยบ
อาหารลูกเจี๊ยบ
รอดทุกตัวไม่มีตาย ใจแม่มันกกเองเลี้ยงเอง
อู้กินใหญ่เลย น่ารักนะ กิน24 ชั่วโมงก็โตเร็วอ่ะ ฟักแม่มันฟักนี่ต้องเอาออกมาที่ละโตบ่
เอาหมดเลย
อ๋อเอาออกมาหมดเลยเอาแม่มันก็บ่ได้เลี้ยงเลยนี่
แม่ต้องเลี้ยงเราเลี้ยงเองให้ แม่มีหน้าที่ฟักอย่างเดียว
อ๋อ แม่มีหน้าที่ฟักอย่างเดียว อันนี้ทำไมหนูไม่กินล่ะเนี่ย หนูไม่กินมันหยานบ่ นี่ไงอาหารหนู เป็นไอ้คอกนี่พอกินดี
ที่ว่าจะอะไรมาทำปืนหมัก
อันนี้มันหน่อยโตบ่มันบ่แย่งกันกินลูกคนละแม่มันบ่นี่
ก็เรามี
อ๋อ
จับมือกันมันก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
อันนี้มันกินดีดีเนี่ยอันเนี้ย กินดีแต่อันนี้ไม่ค่อยกินเนี่ยอันนี้สงสัยเกิดที่หลังมั้งเนี่ย จับหน่อยสิคะ กลัวอะไรลูก ไม่ได้ทำอะไร อันนี้กินดี อนุบาลไก่ สายพันธุ์พม่า อาชีพเลี้ยงกุ้งค่ะเลี้ยงทุกอย่างค่ะ มีรายได้ทุกอย่างเอาทุกอย่าง คนขยัน คนขยันมีรายได้ทุกทาง อันนี้หนูทำไมไม่กิน ไม่ได้ทำอะไรหนูสักหน่อย กินบ่เก่ง กินบ่เก่งอ่ะเลยบ่โตบ่ อ๋อกินน้ำอ๋อกินน้ำอันนี้ยังไม่หิวมั้งเนี่ย อันนี้กินดีดีเนี่ย น่ารัก ตัวลายๆขายาวๆไก่พม่า ไปละจะไปให้อาหาร ไปให้อาหารไก่หนุ่มแล้วไก่หนุ่มไก่สาว ไปละ ไก่หนุ่มไก่สาวอยู่ฝั่งนู้น ไปแล้วนะคะตัวเล็ก